เอาละคุณผู้ชมหลังจากเราห่างหายกันไปตั้ง2วันเนาะผมก็ยังไม่หายดีหรอกหลังจากผ่าฟันคุดนะครับแล้วก็เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูช็อตนะครับผมก็อยากจะอวดนิดนึงเพราะว่าผมได้ดิสโก้บีแล้วครับน้องๆ <laughs> โอเคช่างมันไปวันนี้เราจะมาเปิดนี่นะครับ Crafter Seed Pack นะครับคนอื่นอาจจะรีวิวไปแล้ว เราจะมาล่าเจ้าต้นไอ้ Dragon Pepper นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าโอกาสมันโอกาสในถุง 0.5 เนาะในเนี้ยมันบอกว่า 0.5 แต่แพ็คฟรีนี่ไม่แน่ใจนะว่าจะ 0.5 ไหมแล้ววันนี้เรามี 116 ถุงนะครับ พร้อมเปิดนะครับ ตามธรรมเนียมช่องเรานะครับคลิปเปิดเราจะไม่ค่อยตัดเผื่อว่ามีใครกินข้าวอยู่เนาะแล้วก็ก่อนเราไปเปิดนะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับ
เพราะที่ร้านไอตีเล็กมีบริการขายสัตว์เลี้ยงในเกม growagarden Raccoon แมงปอ จิ้งจอกแดง
นกฮูก ดูสิครับตัวละแค่200 บาทเท่านั้น
ไข่แมลง ไข่กลางคืน Candy Blossom ยังมีครับคุณผู้ชมและยังมีบริการเกมอื่นเช่น Blue Lock Rival Basketball Zero น้องๆคนไหนที่อยากมีสัตว์เลี้ยง rare ๆนะครับแนะนำเลยนะครับที่ร้านไอตีเล็กนะครับเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน 100% นะครับ
โอเคครับคุณผู้ชม พร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันดีกว่าเรามาที่ถุงแรกครับ ไปครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะอันนี้อะไรเนี่ยโคคัสคือต้นอะไร ตอนนี้110กว่าถุงนะครับ ให้อะไรผมมาเบนบูไม่ใช่แบมบูแต่เป็นเบนบูคือต้นอะไรกัน <coughs> ผมก็จะคันคอนิดนึงนะช่วงนี้ <coughs> ก็แล้วคนดูโอเคไปเรากดต่อนะครับ เราจะต้องมีสูตรเนาะ ตอนนี้เราอาจจะต้องไปยืนเหมือนรอบที่แล้วก็ได้ที่เราอยู่ด้านบน ต้นเฮ้ยเมื่อกี้แดงๆเนาะ แดงๆนะครับคุณผู้ชมมีสีแดงผ่านหน้าแล้ว เดี๋ยวสีแดงมันระดับอะไรวะ DY เนาะ สีแดงก็ต้อง DY สิยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มีผ่านหน้านะครับ Dragon Pepper นะครับ ถ้าตามสูตรของคลิปที่ผ่านๆมานะครับเราจะเปิด ประมาณ70ถุงเนาะแล้วมันก็จะออกนะครับที่ลองวิจัยมานะว่าประมาณ70ถุงแล้วมันจะออกนะครับ แต่ตอนนี้ครับไม่ออกนะครับผมมี100กว่าถุงนะครับ แล้วผม craft มานานมากนะครับจริงๆผมว่าจะ AFK ครับไว้นะครับแต่ว่าคือมันไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ คุณผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะบ่นไปเรื่อยๆแหละสุ่มระหว่างสุ่มนะครับ mythic นะครับ ก็บอกไอ้ต้นเบนบูนั่นก็เอ้ยเมื่อกี้แดงๆผ่านนะครับ ไอ้ต้นเบนบูก็แพงนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการเปิดให้หมดเนาะผมขอแค่ต้นเดียวพอจบๆเลยได้ไหมล่ะ วงการเกมอะทำหน่อยผมจะพยายามไม่กรี๊ดนะครับเพราะว่าแผลผมยังไม่หายนะครับถ้าผมกรี๊ดเดี๋ยวเสียงเอ้ยไม่ใช่เสียงเดี๋ยวแผลมันจะฉีกเข้าใจปะคุณผู้ชม ไปครับบ่นไปเรื่อยๆครับเผื่อใครกินข้าวเนาะผมจะคลิปนี้จะไม่มีคำหยาบนะครับ มั้ง <laughs> ไปครับยาวๆครับยาวๆ ไม่มีแดงเลยนะครับตอนนี้ เราคงจะต้องสูตรเดิมแล้วเดี๋ยวผมจะไปยืนบนต้นมะพร้าวนะครับแต่ mythic ออกดีอยู่นะครับ หรือว่า raid กำลังมา หรือเปล่า หาทางขึ้นก่อนเนาะโหจะ lag นิดนึงนะสวนผม เพราะว่ากำลังฟาร์ม candy blossom เนาะ เอาไว้แจกคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะ200 sub แล้ว ตอนนี้เรา185แล้ว 200 sub เราก็จะแจก candy นะครับ ส่วนไอ้ candy ลูกนี้ผมเอาไว้สัก เท่าไหร่ดีอะ candy ลูกนี้สัก500เนาะ เพราะว่าดูจากขนาดแล้วมันติด rainbow ติดอะไรพวกนี้มันก็ติดเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชม แล้วลูกแม่งโคตรใหญ่นะ ผมทำตอนที่มัน bug มาพอดีเนาะ โอ้ my god ตก โอ้โห เกม lag เลย เดี๋ยวผมก็จะถางไอ้พวกที่มันไม่จำเป็นออกแล้วตอนนี้ เพราะว่าอีเวนต์ pollinate มันไปแล้ว แต่ผมก็กลัวพวกอีเวนต์แบบที่มันต้องส่งผึ้งตอนนู้นอ่ะจำได้ไหม ส่งหมีอ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากถางไอ้พวกต้นที่มันไม่มีทางหาได้แล้ว แต่ต้นที่หาได้ก็ถางทิ้งได้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมจะขึ้นไปบนยอดมะพร้าวยังไงดี ฮึบ ระหว่างขึ้นนะเปิดไปด้วยนะครับ เพราะว่าความพยายามนะครับ จะทำร้ายเรานะครับ คุณผู้ชม ยังไม่ได้อะไรเลยนะครับคุณผู้ชม ได้แต่ mythic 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 นะครับ เราลองแบบกดข้ามสักรอบโชว์ปะ ฮึบ ตอนนี้เราอยู่มุมเดิมนะครับ ที่เราได้ตอนนู้นเนาะ มันมี violet corn มีอะไรเนี่ย ชื่อต้นมันดูแบบเหมือนย้อมสีเรามาขายรอบเนี้ยใช่ไหม เขาก็บอกว่าไอ้ต้น pepper มันก็ไม่ได้โกงกับ candy blossom นะครับ แต่ว่ามันพอทดแทนกันได้อยู่นะ แต่ลูกมันเล็กอ่ะ ผมดูแล้วจากช่องอื่นๆเนาะ ช่องคนอื่น แต่เขาทำให้สูตรผลใหญ่อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าผมก็ว่ามันยังดูเล็กอยู่นะ แต่ราคามันก็จะน้อยกว่า candy blossom อยู่ดี ยังไง candy blossom ก็ที่สุดครับน้องๆ โอ้ย ลกตาแล้วเกิดขออนุญาตเก็บ ปึ๊บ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  ช่วงนี้ผมก็จะอยู่เซิร์ฟคนเดียวหน่อยนะครับ เพราะว่าทำการฟาร์มอะไรพวกนี้เนาะ มันเหลือ22ชั่วโมงอ่ะ อีก22ชั่วโมงมันจะนี่ละ แล้วผมมาทำนู่นทำนี่ไม่ว่างสักทีนะคุณผู้ชม ไปครับ กดยาวๆครับ อ๋อ เหลือ70กว่าแพ็คแล้วนี่ งั้นเรามาค่อยๆลุ้นแล้วกันนะ ไม่มีแดงนะครับ มีแต่ mythic นะครับ โกโก้วายนี่ออกง่ายเนาะ ไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชม ดีวายอ่ะ คือแบบ รอบนี้มันออกยากอ่ะ รอบนี้แบบ 0.5 เนาะ ไม่รู้มัน 0.5 จริงไหมอ่ะ 0.5 ปลอมหรือเปล่า หรือมัน 0.5 ทุกซอง โอ้ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ดี เราไปยืม candy ไหม ยืนได้ไหมนี่ กระโดดขึ้นไม่ได้อีก โอ้ งั้นช่างมัน ผมว่าเราเปลี่ยนที่ดีกว่า เราไปแถว นี่เลยกัน นี่หน้าโต๊ะครับ นี่ผมก็คราฟของไว้อยู่ หน้านางพญานะครับ มองหน้าเขานะครับ ผมพยายามขนาดไหนนะครับ เจ้าหมีครับ ช่วยผมด้วย ขอแค่ต้นเดียวได้ไหม นี่ครับคุณผู้ชม ให้ดู rate อีกครั้ง rate 0.5 จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ 0.5 เนาะ ระหว่างนี้เราก็คราฟไปด้วย เฮ้ย หรือเราจะใช้สูตรเดิม นี่ผมคิดออกละ ผมคิดออกละ นี่นะครับ สูตรเดิมนะครับ กดฟรีไปก่อนทีนึง นี่นะครับ กดแพ็คนะครับแล้วกดเลยครับ ได้แน่นอน ปึ๊บ นี่ไงได้แน่นอน bamboo ในอันนี้ก็ 0.5 เหรอ เอางั้นก็ rate ก็เท่ากันเดขอโชคดี โชคดี นี่ทำการกด buy Robux นะครับ buy Robux แต่ว่าจริงๆไม่มีสักบาทนะครับ ซุบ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 กด ไอ้แล้วไอ้เมื่อกี้เราได้อะไรอ่ะ เอ้ย ออกไปได้ คุณผู้ชม มันไม่ผมออก โอเค ขออนุญาตเอาพืชที่มันไม่ได้ใช้เนาะลงไป แล้วรอบนี้เป็นการฟาร์มซองที่ฟาร์มยากที่สุด เพราะว่ามันต้อง craft 20 นาทีกว่าจะได้แต่ละอันนะครับคิดสภาพสายฟรี สายฟรีอย่างฉัน ทำได้แค่นี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตก ไหนมีอะไรบ้าง ลาเวนเดอร์ ปึ๊บ เหลือ 62 นะครับคุณผู้ชม เราจะทำสูตร 70 เหมือนรอบที่แล้วดีวะ โอเคเข้าใหม่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มุน เอ้ย ใช้คุณใส่แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตออกเข้าใหม่ มาครับ จังหวะนี้ครับ จังหวะที่เกมยังไม่โหลดนะครับ ผมกดเลย อันนี้ออก ปึ๊บ จอวาร์ปขาว ปิ้ง ออกแต่อะไรวะเนี่ย โอ้ขอดีๆน้อย จะหมดแล้ว 100 ซอง เหลือ 57 แล้ว โอ้โห แหลกแหลกแหลก แหลกแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่ามันกำลังโหลดของนะครับ แปลว่ามันกำลังจะได้ ตามสูตร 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 ปิด ปั๊บ ดีวงดีวายอะ แดงๆมีเป้า แดงๆ ไม่รีบ ไม่กด skip แดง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  ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีให้ลุ้นเลย ขอแบบอยู่ข้างๆหน่อยก็สักหน่อยก็ดีนะ แบมบู กี่อันแล้วเนี่ย ไม่มีเลยคุณผู้ชม ไม่มีชื่อแดงเลยอ่ะ 50ละ โอ้ย มุมนี้ไม่ดีเลย หาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มาพร้อมความหนาว อย่าท้าทายฉันเลย โอ้ ผมกลัวเหลือเกิน กลัวไม่ได้ ดูตัวผมสั่นสิ กดต่อ แต่ก็ถ้าได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเสียใจ เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้มันโหลดอะไรวะ ฮะ ไม่มีชื่อแดงเลยอะ ได้เห็นประมาณ2ทีนะครับ แค่ชื่อนะ ดูดิ เฮ้ย มีแดงอยู่เมื่อกี้ผ่านไปละ แสดงว่าเลทกำลังจะมา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกด ขออนุญาตทำสูตรนะครับ เสื้อ เสื้อม่วง <laughs> เออ ปุ๊บปุ๊บวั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 บ วับ วับ เอาใหม่ผมไม่ยอม 3 2 1 ซ่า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  ซ่าอย่างน้อยก็ mythic เออนี่มันออกง่ายจัง มัน 10มัน 4.5 เนาะผมมากกว่าไอ้นั้นตั้งกี่เท่า หวานเจี๊ยบ คลิปนี้ไม่น่ามี EP 2อ่ะหรือจะมี EP 2สัก32จะถึงไหม ขออนุญาต ซุป ปึ๊บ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 ไปดิ เขียวปี๊ดเขียวปี๊ด ไม่มีแดงเลย แสดงว่า rate กำลังมาครับคุณผู้ชมเราจะรีบเปิด กด skip แสดงว่า rate กำลังมา หรือว่าสูตรผมไม่ได้ผลนะ เมื่อกี้ มาให้เสียวเฉยๆหรือเปล่า ออกเลยได้ไหมล่ะ ไม่ทันนะครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมาลอง rate ฮึบลอง rate เอ้ยเมื่อกี้แดงผ่านปะ แต่ว่าผมว่าน่าจะหมดก่อนมันเหลือแค่28คราวนี้เราจะลองกดไปที่ sell ซุป เรียก rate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  มา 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 มาที่เหลือ25แล้วเหลือ25แล้ว เกิน อะไรพืชอันใหม่ก็ไม่มาแล้วคุณผู้ชมดูดิเนี่ย ผมรอมาหลายวันแล้วยังไม่ได้เลยโอ้โหเป็นบู เป็นบลู ฮึบ22แพ็คสุดท้ายนะคุณผู้ชมพร้อมกับ22ชั่วโมงที่เหลือนะครับ โอ้ my god แค่อยากจะได้ ต้นไม้ คืออยากได้มารีวิวอะแค่นั้นเลยเดฟอย่าทำร้ายผมครับ โอ้โหไอคลิปที่แล้วมันใจดีคลิปที่แล้วแบบโชคดีเกินไง โอ้ย โอ้ไกลมากแสดงว่า rate กำลังมา18 18 17 17เดฟเห็นใจผมหน่อยครับผมสายฟรี ผมสายฟรีสองรอบแล้วสองรอบแล้วอยู่ใกล้สองรอบ ผมน่าจะ craft ทิ้งไว้เนาะน่าจะทำ AFK craft ไปแต่ว่ามันทำในคอมมันทำยากอะใช่ไหม13แพ็คสุดท้ายนะครับเดฟครับเดฟครับ เดฟออกให้หน่อยได้ไหมล่ะ 0.5 มันจะไม่มีอยู่จริงได้ยังไง 0.5 มันออกมาหลายรอบแล้วโอ้โหดิสโก้บีผมก็ได้มาแล้วโอ้ยเมื่อกี้มันแหลกอะไรวะ10แพ็คสุดท้ายครับคุณผู้ชม10แพ็คสุดท้ายแล้วครับ เชื่อในหน้า โอ้ผมผ่าตัดมานะเนี่ยขอดวงหน่อยถ้าวันนั้นผมเปิดนะไอ้วันที่ได้ดิสโก้บีนะแล้วผมเปิดเลยเงี้ยผมว่าผมมีโอกาสได้นะรู้สึกว่าวันนั้นจะโชคดีมาก แต่วันนี้แบบทำอะไรก็แย่แต่วันนี้ก็ดีอยู่ ตอนนี้นะครับ7ซองปฏิหารนะครับ เราจะทำการสับ สับ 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 ขออนุญาต อ้าว โอเค ไปทำการสับนะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้แดงผ่านไปแล้วนะครับ ทำการสับ สับรัวๆ สับรัวๆ สับ เมื่อกี้แดงผ่านนะครับ ใช้สูตรนะครับ สับ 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 สับออกเขียว เหลือ2ซองแล้ว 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 ไม่น่ารอด สับรัวๆ รัว เร็ว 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 ตอนนี้ค้างแล้วคุณผู้ชม การค้างไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย และเราก็หมดแล้วนะครับ เฮ้ย 1อาทิตย์ที่ฟาร์มมาเต็มๆนะครับ ไม่มีประโยชน์ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดใจเป็นกำลังใจให้คนเกลือๆอย่างผมด้วย คุณผู้ชม โอ้ย เจ็บทั้งตัว เจ็บทั้งใจ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ด้วย กดไลค์เยอะๆ จะได้มีกำลังใจเนาะ โอ้ย ไปแล้วครับ ท้อ โอ้ย